ขับรถสปอร์ตเปิดประทุน แม่แหม่มแม่ของเวียร์ใช้ชีวิตเมืองนอกชิลมาก เป็นคุณย่าที่ยังสวยไม่สร่างจริงๆ สำหรับคุณย่าของน้องวิริน หรือคุณแม่ของพระเอกหนุ่มคุณพ่อลูกหนึ่ง เวียร์ ศุกลวัฒน์ สำหรับแม่แหม่มพลอยไพลิน คณารศ ซึ่งตอนนี้คุณแม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และไลฟ์สไตล์ของแม่แหม่มที่ยังดูชิลๆ ยังท่องเที่ยวและดูสดใสมาก ดูไม่แก่เลยและล่าสุด ลุคล่าสุดของคุณแม่แหม่ม ก็ต้องบอกเลยว่าดูเป็นสาวมาก เท่ด้วย กับภาพที่คุณแม่ขับสปอร์ตเปิดประทุนสีขาว คุณแม่ขับรถกินลมชมวิว ดูชิลมาก มาพร้อมกับรอยยิ้มที่ดูสวยมากๆ และแฟนๆที่เข้าไปคอมเมนต์ ก็ชมความสวยของคุณแม่แหม่มเช่น คนสวยรถสวยค่ะ So gorgeous ค่ะ So gorgeous ค่ะ คุณย่าสวยมากๆค่ะสวยมากๆค่ะ สวยทั้งคู่เลยค่ะ เป็นต้น ก็บอกเลยว่าคุณแม่พลอยไพรินยังสาวมากๆ เหมือนเป็นพี่สาวของหนุ่มเวียเลยล่ะค่ะ ขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆนะคะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ